ไม่มีอะไรตบยุงเฉยๆยุงเยอะนะชีวิตมันเศร้านะลูกเนาะอะไรนะอ๋อตั้งใจทำงานต่อไปสู้ๆสู้ๆอ่า ไม่ตื่นได้ไหมง่วงอยู่ง่วงอยู่แป๊บนึงหาอะไรนะอ๋อตื่นได้แล้วตื่นแล้วโอเคโอเคหาอะไรนะอะไรนะอ๋อเอาเข้ารายการแล้วเหรอ เอาเลยเหรอ มาโอเคสวัสดีครับวันนี้เฮงอัศรินนะครับทุกคนอยู่กับรายการนิทานเสี่ยเลี้ยงแกะแบะ เอากูมาทำอะไรเนี่ยฮะ โอเควันนี้นะครับเทปแรกของนิทานเสี่ยเลี้ยงแกะของเราทุกคนอาจจะไม่คุ้นชินกับ part ที่เฮงมาเป็นพิธีกรเท่าไหร่นะครับแต่ว่านี่คือหนึ่งบทบาทใหม่ที่เฮงได้รับเชิญมาในการทำรายการนิทานเสี่ยเลี้ยงแกะนะครับผมสำหรับรายการของเราเนี่ยจะเป็นรายการที่ผ่อนคลายสำหรับหลายๆคนที่ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เหนื่อยเอ้ยไม่ใช่อยากให้ทุกคนมีความสุขกว่าเดิมทำให้เรานอนหลับฝันดีนะครับ ก็รูปแบบของรายการเราคร่าวๆเนี่ยเราจะมีแขกรับเชิญมานะครับให้เราพูดคุยกันแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันแล้วก็อยากให้ทุกคนฟังประวัติชีวิตอาจจะมี topic อะไรก็ใครอยากได้เพิ่มเติมอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้แต่ว่า ในเทปแรกของเราเนี่ยอาจจะว่าให้เฮงเล่าประสบการณ์ของเฮงก่อนว่าเอ้ยกว่าจะมาเป็นเฮงในวันนี้เนี่ยเฮงผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็หลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยการทำงานตรงเนี้ยมันมันมันง่ายใช่ไหมหรือว่ามันแบบมันดูไม่ได้ยากเท่าไหร่กว่าจะมาทำตรงเนี้ยมันมันแบบเหมือนแบบมาได้ง่ายหรือเปล่าผมบอกเลยว่า ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเอ้ยไม่ใช่โอเคเดี๋ยวมาเจอกันว่าวันเนี้ยกว่าจะมาเป็นเฮงเนี่ยเฮงผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็หวังว่าเรื่องราวของเฮงเนี่ยทุกคนจะชอบนะครับถ้าพร้อมที่จะรับฟังกันแล้วก็แบะ let's go เรื่องราวในเทปแรกของเราในวันนี้นะครับเฮงจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาก่อนจะมาเป็นเฮงอัศวริศเนี่ยตอนที่เป็นเฮงเมตไตรมาก่อนเนี่ยอ่ะเห็นไหมทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าผมมีชื่อเก่าแล้วผมเปลี่ยนชื่อใหม่มาจากเป็นความเชื่อของทางทางคุณแม่นะครับที่เปลี่ยนแล้วชีวิตจะดีขึ้นแต่พอเปลี่ยนมาแล้วก็ ก็ดีขึ้นฮะก็ดีขึ้นดีขึ้นนะดีขึ้นนะครับจะมาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เฮงเป็นเด็กเนี่ยเฮงเรียนที่ไหนเฮงชอบทำอะไรแล้วก็เออจับพลัดจับผลูมามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับก็เริ่มเลย ก่อนอื่นนะต้องเท้าความว่าเฮงอ่ะเฮงเกิดที่เชียงใหม่แล้วก็คุณพ่อเนี่ยทำงานอยู่ที่ปราจีนก็เลยก็เลยต้องย้ายลงมาเรียนที่ปราจีนตั้งแต่แบบจำความได้เลยเฮงเฮงเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ปราจีนแล้วก็เรียนอยู่ที่นั่นประมาณสิบห้าปีเลยไม่ได้ย้ายโรงเรียนไปไหนเลยจังหวะนั้นเนี่ยก้าวแรกที่ที่เข้ามาทำเป็นนักแสดงเนี่ยคือมีการ cast โฆษณาเกิดขึ้นมีเพื่อนเนี่ยแบบว่าเฮ้ยเฮงเขาเปิด cast มีคนแบบลงตอนสมัยนั้นจะเป็นแบบน่าจะ Facebook นะแบบคนเขาลงลงกันว่าเอ้ยประกาศตามหาเลยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยน่าสนใจว่ะเราก็แบบเออแล้วก็แล้วก็ดูดีนิดนึงนะตอนนั้นเออหรือเปล่าวะนะแบะ <laughs> ก็นั่นแหละครับมันน่านิดนึงก็เรารู้สึกว่าเอ้ยลองดูไม่เสียหายเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ก็เลยลองเข้ามา cast งานทีนี้ cast เสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานตรงนี้มันก็มันก็น่าสนุกนะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออลองดูไหมลองไปทำดู แล้วทีเนี้ยพอเรามีโมเดลลิ่งปุ๊บเราก็ได้ทำงานตรงนี้มากขึ้นแต่ว่าจุดเปลี่ยนที่แบบช่วงหนึ่งเราหายไปอ่ะมันจะมาอยู่ตรงที่ว่าต้องไปเรียนในสิ่งที่แบบเราไม่ได้ชอบขนาดนั้นในตอนแรกเพราะว่าอย่างที่ใครหลายๆคนไม่รู้เนี่ยเฮงเฮงย้ายมหาลัยนะครับเฮงไม่ได้แบบเรียนที่มหาลัยเดียวแล้วจบก็คือตอนแรกเนี่ยเฮงเฮงเรียนที่มศวเนาะทุกคนอาจจะรู้เฮงเรียนแบบเฮงเรียนวิศวะมาก่อนตอนณตอนนั้นเนี่ยคือเราไม่ได้อยากเรียนขนาดนั้นแต่ว่าครอบครัวเราค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่เรียนตรงนี้ล่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยแบบโอเคเรียนก็ได้มันก็น่าจะดีแหละมั้งโดยที่เราก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยตรงจริงๆมันมันไม่ได้ชอบขนาดนั้นเราก็ฝืนเรียนไปได้ประมาณสองปีแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับทุกคนนะฮะเอ่อ
Two thousand years later.
ผมก็ลืมไปแล้วว่ามันเกิดอะไรมา <laughs> มันนานแล้วนะแต่ว่านั่นแหละก็คือจับพลัดจับผลูไปต้องต้องซิ่วเพราะว่าตอนนั้นไม่ไหวจริงๆเรารู้สึกว่ามันฝืนอะและเราก็เลยอยากบอกทุกคนว่าเอ้ยจริงๆการซิ่วอะเพื่อมาหาในจุดที่แบบเราอยากเรียนจริงๆมันไม่ใช่เรื่องแย่นะเว้ยคือแบบบางทีบางคนแบบกลัวเสียเวลาว่าแบบเฮ้ยมันมันเรียนไปแล้วตั้งสองปีอะกว่าจะไปจบกว่าจะตามเพื่อนอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าเฮงเรียนวิทย์วะเฮงก็รู้สึกว่าน่าจะแปดปีจบเหมือนกันนะครับสิ่งที่จะต้องถามใจตัวเองคือคุณอยากทำมันนั้นจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเรากลับมาถามตัวเองปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยเออว่ะเราแบบเราอยากย้ายเราเราบอกเราบอกตัวเองว่าเราอยากย้ายก็เข้าไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่โดยตรงก็โชคดีที่ที่พ่อแม่เฮงก็ค่อนข้างแบบเออรับฟังแล้วก็ถามแหละว่าจริงๆเราอยากทำอะไรก็เลยมาจบที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผมที่เป็นเป็นมหาวิทยาลัยแล้วก็สาขาที่เฮงเลือกเรียนตอนที่เฮงซิ่วออกมาแล้วก็จะพบว่าเฮ้ยถึงแม้เราทำสิ่งที่ชอบหรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะว่าการเรียนนิเทศอ่ะมันจะต้องมันจะต้องทำงาน production เยอะมากต้องทำงานกับคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าหรือเราเลือกผิดอีกแล้ววะสุดท้ายแล้วแบบมันต้องมันต้องมันต้องมาคุยกับตัวเองว่าเอ้ยเราต้องเราต้องเปลี่ยนความคิดนะบางทีเราอาจจะออกมาเพื่อแบบหาความสบายใจแต่ว่าเราว่าทุกที่อ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นความสบายใจขนาดนั้นมันทุกทุกทุกที่มันมีมันมีอุปสรรคในการทำงานในการที่ต้องทำงานกับคนเยอะๆเพราะว่าเรียนภาพยนตร์เนี่ยคุณทำงานตัวคนเดียวจบใน process ไม่ได้คุณต้องแบบเอ้ยเดี๋ยวมีทีมนู้นมีทีมนี้มีทีมนั้นแล้วต้องทำงานกับคนตลอดเวลาซึ่งแบบมันยากมากในการที่บริหารคนเยอะๆให้มาอยู่จุดตรงกลางรวมกันแล้วแบบทำผลงานผลงานหนึ่งขึ้นมาอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นเป็นเหมือนใบเบิกทางแรกที่ทำให้เฮงอ่ะได้เรียนรู้ในการเข้าหาคนเยอะๆเพราะว่าบอกเลยว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบคุยกับคนเยอะในตอนแรกเพราะขี้อายมากครับตอนเด็กๆเห็นผมนี้ผมก็ผมว่าขี้อายนะครับผมเป็นเด็กเรียบร้อยมาก่อนแต่ว่าสังคมมันปลูกฝังมาให้เราเรียบร้อยไม่ได้เราต้องสู้ชีวิตนะฮะนั่นแหละครับก็เลยแบบโอเคได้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 ประสบการณ์ต่างๆตลอดการทำงานที่ ที่เราเรียนที่นิเทศ เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยหรือว่าเราเราเรากลับมาทำตามความฝันในตอนเด็กๆว่าที่แบบเอ้ยเราว่าเราทำทำในด้านการแสดงหรือด้านการบันเทิงได้นะอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเรียนคู่กันไปเลยทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้า เราจะได้แบบเราว่าเราเราโชคดีที่เรารู้ทั้งทั้งเบื้องหลังมาก่อนทำให้แบบเวลาเราเราทำงานอยู่เบื้องหน้า เราจะรู้ว่าคนเบื้องหลังอ่ะเขาอยากได้อะไรเราแบบว่าเราเคยทำเบื้องหลังมาก่อนไงเรารู้ว่าแบบบางทีนักแสดงตรงเนี้ยเราอยากให้เขาทำแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะมันเลยเป็นความโชคดีของเฮงที่แบบเออเฮงสามารถเอามาปรับใช้ได้กับงานของเฮงอะไรเงี้ยสำหรับคนที่มองว่างานการเป็นนักแสดงเป็นเรื่องง่าย เป็นงานสบาย ผมบอกเลยว่าไม่จริงครับ มันมี detail เยอะกว่านั้น และไม่ใช่เฮงว่าในทุกๆงานแหละ มันมี detail ความยากลำบากของมันกว่าคุณจะมาทำให้มันออกมาเป็นอาชีพของคุณได้จริงๆมันไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยฉันทำอันนี้งานนึงปุ๊บฉันสถาปนาตัวเองเป็นอาชีพนี้ไม่ใช่ผมว่าเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเอ้ยจริงๆแล้วคุณอะทุ่มเทกับมันแค่ไหนคุณเรียกตัวเองได้เต็มปากไหมว่าคุณเป็นนักแสดงอะไรแบบเนี้ยพอเรามองย้อนกลับไปอะที่เราที่เราสู้มาตลอดอะเรารู้สึกว่าแบบเราเรารู้สึกว่าเราเป็นคนห่วยคนหนึ่งเว้ยที่แบบไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่ว่าอย่างหนึ่งคือสำคัญมากเราแบบว่าเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับมาเราต้องมีความรับผิดชอบกับมันเรารู้สึกว่าต่อให้เราไม่เก่งหรืออะไรก็ตาม ถ้าเรารับผิดชอบแล้วเราเติบโตไปตามความรับผิดชอบของเราที่เรารับในแต่ละงานประสบการณ์ทุกอย่างมันจะเป็นตำรานอกห้องเรียนที่คอยสอนเราตลอดว่าเอ้ยมันจะสมมุติว่าทำงานหนึ่งเราได้เรียนบทเรียนหนึ่งทำสิบงานเราได้สิบบทเรียนกลับมาทำให้เราเติบโตขึ้นไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่แบบว่าเอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันยากเราทำไม่ได้หรอกไม่ว่าจะสายงานไหนก็ตามนะครับอย่าไปคิดแบบนั้น ผมรู้สึกว่าคุณคิดได้แต่ว่าคุณต้องก้าวออกมาคุณต้องทำลองทำก่อนแล้วคุณอาจจะได้รับประสบการณ์บางอย่างที่บางทีคุณก็ไม่คิดว่าตัวคุณจะทำได้เหมือนวันเนี้ยที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าผมไม่ลองทำวันนั้นผมจะเสียดายเวลาเสียดายชีวิตผมมากเลยนะที่แบบเราก็ทำได้นี่หว่าเราได้ออกมาเจอผู้คนได้มาเจอเพื่อนดีๆสังคมดีๆดีๆนะสังคมดีๆเพื่อนดีๆเอานะครับอยากให้ทุกคนแบบคุณเหนื่อยคุณท้อได้แต่ว่าไม่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนทุกคนเฮงเป็นกำลังใจให้เพราะว่าเฮงก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเหนื่อยท้อบ่นทุกวันเป็นเด็กขี้แงร้องไห้ร้องไห้บ่อยมากแต่ว่าก็ไม่เคยหยุดเพราะอย่างน้อยๆคือแบบสุดท้ายแล้วเราเกิดมาเราคิดว่าแบบเราก็ควรมีความสุขอะชีวิตชีวิตหนึ่งคือเราเราสตาร์ทเกมเนี่ยตั้งแต่เราเราเกิดมาหนึ่งขวบใช่ปะแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีจุดจบของชีวิตเมื่อคุณอ่ะอาจจะเจ็ดสิบ แปดสิบอายุเฉลี่ยตามอายุเฉลี่ยทีเนี้ยช่องว่างตรงกลางระหว่างอายุอะเกมเกมเนี่ยคุณสามารถดีไซน์ได้ว่าเอ้ยคุณอยากใช้ชีวิตไปในแบบแผนไหนคุณสามารถวางได้ว่าเราจะเล่นเกมเนี่ยแปดสิบปีแล้วเราจะตายไปด้วยความไม่มีความสุขจริงๆเหรอวะผมรู้สึกว่าแบบพอมาคิดแบบเนี้ยแล้วเราเราทำให้ชีวิตเราแบบมีความสุขมากขึ้นเห็นคุณค่าของการการมีอยู่ในในเกมเกมเนี่ยของเราแบบเราจะทำยังไงกับมันดีให้มันดีที่สุดในแต่ละวันอะไรเงี้ย สำหรับคนที่ท้อแท้หรืออะไรเงี้ยไม่เป็นไรผมก็ท้อแท้ทุกคนท้อแท้ทุกคนท้อแท้เหมือนกันหมดทุกคนเป็นเพื่อนกันไม่มีใคร perfect ครับคุณอาจจะเห็นแค่เบื้องหน้าที่มันมีความสุขมากๆหรือว่าชีวิตมันดีแต่เราเชื่อว่าเบื้องหลังทุกคนกว่าจะผ่านแล้วแบบมาประสบความสำเร็จระดับหนึ่งให้ทุกคนเห็นทุกคนผ่าน detail พวกนี้มาเหมือนกันสิ่งสำคัญคือเขาไม่หยุดที่จะทำไม่หยุดที่จะฝันแล้วก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากวันเนี้ยก็เลยอยากจะมามอบเป็นหนึ่งในกำลังใจให้ทุกคนและการที่อาจจะอยากให้ทุกคนที่ท้อไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้ท้อได้ยอมรับมันแล้วก็แล้วก็เดินหน้าต่อ สักวันหนึ่งคุณไม่รู้หรอกว่าอนาคตอะอะไรรอคุณอยู่ ถ้าคุณไม่เริ่มทำวันเนี้ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นอะอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็หวังว่านิทานเรื่องนี้จะไม่ทำให้ทุกคนเครียดกว่าเดิมก่อนนอนนะครับ อยากให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ถ้าเทปหน้าอยากได้แขกรับเชิญเป็นคนไหนมาเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตของเขา หรือว่าจะเป็นเรื่องตลกเรื่องเศร้า เรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้ใครมานั่งอยู่ข้างๆผมนะครับสำหรับเทปแรกวันนี้ถ้าขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มติชมมันเข้ามาได้เลย ที่สำคัญก่อนติก่อนชมก่อนคอมเมนต์คุณต้องกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราและทีมงานในการผลิตคอนเทนต์ที่ดีแบบนี้ต่อๆไปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นิทานเสี่ยเลี้ยงแกะของเฮงตี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าแบ๊สวัสดีครับ บ๊ายบาย